นายกอบต.รอดปาฏิหาริย์ต้นไม้ใหญ่ล้มทับรถยนต์ เชื่อบารมีไอ้ไข่ช่วยคุ้มภัย วันที่ 18 ตุลาคม 2563 เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ VR กู้ภัยปลายพระยา รับแจ้งเหตุเกิดเหตุต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับรถยนต์ได้รับความเสียหาย 2 คัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย เหตุเกิดที่บริเวณถนนสายอ่าวลึกพระแสง หมู่ที่ 5 ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัย ไปถึงพบต้นไม้ขนาดใหญ่ ความยาวมากกว่า 15 เมตร กำลังล้มทับรถยนต์กระบะ ยี่ห้อโตโยต้าตอนครึ่ง สีขาวทะเบียนบใบไม้ททหาร 9630 กระบี่ บริเวณตัวเก๋งได้รับความเสียหายหนัก หลังคาด้านข้างคนขับยุบกระจกแตก มีนายเอกชัย จันทพันธ์ อายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 175 หมู่ 5 ตำบลเขาเขน อำเภอปลายพระยา เป็นคนขับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย ชื่อนางสดใส นนแก้ว อายุ 45 ปี ภรรยาของนายเอกชัย ได้รับบาดเจ็บ มีบาดแผลที่บริเวณใบหน้า ศีรษะเลือดไหลมาก เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลปลายพระยานอกจากนี้ยังมีรถยนต์กระบะยี่ห้อเชฟโรเลตสีดำ ทะเบียนกไก่ชชิง 774 กระบี่ ที่วิ่งสวนเลนมาถูกต้นไม้ล้มทับได้รับความเสียหาย กระจกข้างมองหลังหักทั้งสองด้าน กระจกหน้าร้าว มีร่องรอยถูกกิ่งไม้ครูดทั้งคัน มีนายไพรัตน์ สิงห์บำรุง อายุ 55 ปี เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลายพญา อำเภอปลายพญา เป็นคนขับ ไม่ได้รับบาดเจ็บ นายเอกชัยเปิดเผยว่าขณะขับขี่รถมาจากตัวอำเภอปลายพญา มุ่งหน้าไปอำเภออ่าวลึก เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางลงเนินได้ชะลอความเร็ว เนื่องจากฝนเพิ่งหยุดตก แต่มีลมพัดแรง มองเห็นต้นไม้ข้างถนนกำลังล้มเอนทับลงมา แต่เบรกไม่ทัน ทำให้ถูกต้นไม้ล้มทับที่บริเวณตัวเก๋งด้านฝั่งผู้โดยสารอย่างจัง ภรรยาได้รับบาดเจ็บแต่ตนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย นายไพรัตน์ สิงห์บำรุง อายุ 55 ปี นายกอบต.ปลายพญาเปิดเผยว่าขณะขับรถมาจากบ้านพักไปอย่างตัวอำเภอปลายพญา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ จู่ๆต้นไม้ก็ล้มลงมาทับรถยนต์กระบะที่วิ่งสวนเลนมาอย่างจัง ตนเองพยายามเร่งเครื่องยนต์เพื่อให้พ้น แต่ส่วนปลายของต้นไม้ได้เกี่ยวกับกระจกทำให้รถเสียหายหมุนอยู่กลางถนน แต่ประคองรถไว้ได้อย่างงงว่ารอดมาได้อย่างไรโชคดีที่ไม่มีรถยนต์อื่นวิ่งตามมาหรือสวนเลนมาอาจเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้ อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกปี 2556 ที่ห้อยคออยู่ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ